สวัสดีจ้าเพื่อนรักทุกท่านนะคะ วันนี้พี่นาจะมา ขยายข้าง ชิ้นเสื้อตัวนี้ให้เท่ากันนะคะ ลูกค้าต้องการคือให้ชายให้ความกว้างเนี่ยมันเท่ากับอกเนาะอันนี้อกนี่อกอันนี้ชายนะคะ มันห่างกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเช็คดูว่าเท่าไหร่นะคะ ห่างกันประมาณ สองนิ้วสองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่งชิ้นหน้าชิ้นหลังรวมกันก็เป็นข้างละห้านิ้วนะคะ ข้างละห้านิ้ว ข้างละห้านิ้วพอเรารู้ปุ๊บว่าเราต้องการใช้ผ้าเท่าไหร่นะคะ เราก็จะไปตัดผ้ากัน การตัดผ้าเราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ข้างล่างที่เราต้องการแทรกนะคะ ความกว้างต้องการเออที่เราต้องการเนาะห้านิ้วสี่นิ้วอะไรที่เราต้องการเมื่อกี้เนาะส่วนความยาวข้างบนก็ค่อยๆเล็กเรียวแบบนี้นะคะเผื่อเย็บนิดนึง พอเราวัดได้แล้วเราก็ตัดออกมา ตัดออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะไปเลาะนะคะเลาะตะเข็บด้านข้างให้มาถึงประมาณใต้รักแร้เลาะตะเข็บข้างออกทั้งหมดนะ ก่อนที่เราจะเลาะนะคะ เราเย็บย้ำไว้ก่อน เย็บย้ำตำแหน่งไว้ก่อนที่เราจะแทรกผ้านะคะ หลังจากเย็บย้ำเสร็จแล้วเราก็จะเลาะตะเข็บนะคะเลาะตะเข็บออก หลังจากที่เราเลาะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลาะตะเข็บให้สูงขึ้นมาจากรอยที่เราย้ำนิดนึงนะคะ แบบนี้ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มเย็บชิ้นนี้ใส่เข้าไปกันเลยนะคะ เราก็มาเช็คนะคะ ความยาวที่เราต้องการเนี่ยเท่าไหร่ ตรงนี้เราจะต้องพับขึ้นแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียดตรงซกนะคะ เราก็เอาขึ้นไปสูงๆเนาะแล้วเราก็ เปิดตะเข็บนี้ให้ให้แบนะคะ เปิดตะเข็บให้แบแล้วเราก็เย็บนะคะ เย็บเย็บเฉียดได้เส้นเดิมที่เราเย็บย้ำมา แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาขีดตำแหน่งนะคะ ขีดตำแหน่งที่ให้มันตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาตะเข็บอีกด้านหนึ่ง มาวางแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ตรงมุมนี้ก็จะแหลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปโค้งนะคะ โค้งทีละข้าง โค้งพร้อมกัน ให้ติดพร้อมกันนะคะ หลังจากนั้นเรามาเก็บตรงชายนะคะ แล้วก็พับ ห่อขึ้นมาแบบนี้ นี้เนาะ พับขึ้นมาได้เลย แต่นี่เขามีซกก็เลยต้องเก็บ รายละเอียดให้เขานิดนึงนะคะ เนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าซก ซกชาย ให้ตะเข็บเขาเป็นอย่างนี้นะคะ พอเราไปโค้งมาแล้วก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้เราก็จับพับยัดหรือเราจะโค้งไว้เฉยๆก็ได้นะคะ เราก็มาคิ้ว เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้ายีนมันก็จะแข็งนิดนึง พอมันแข็งเนี่ย มันก็ทำให้แบบว่าดูไม่ ไม่นิ่มนวลอะไรนะ แต่ว่าลูกค้าต้องการซื้อผ้ายีนมาเองก็ทำประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเท่ากันแบบนี้ เห็นไหมคะ เท่ากันแบบนี้ ความกว้างของชายกับอกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เป็นวิธีการแทรกผ้า ด้านข้างที่สะโพกมันคับหรืออะไรอย่างเงี้ย มีวิธีการทำแบบนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ